เส้นทางปั่นฟินกินลมชมเลเสน่ห์เลโก จุดเริ่มต้นจากศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หาด อรุโณทัยปากน้ำตะโก ออกมาเลี้ยวขวา ที่เราปั่นจักรยานนะครับด้านขวานี่จะเห็นหาดอรุโณทัยที่สวยงามมากของอำเภอทุ่งตะโก โค้งนี้คือโค้งซันนี่บีชนะครับ แล้วก็ขับตรงไป สี่แยกด้านหน้านี้นะครับพอขับถึงสี่แยกแล้วให้ตรงไป ยังท่าเทียบเรือเกาะพิทักษ์ ระยะทางประมาณ14 กิโลเมตร ถึงสามแยกนะครับให้เลี้ยวซ้ายไปยังเกาะพิทักษ์เลยนะครับจะมีป้ายบอกทางไป เข้าสู่ทางหลวงชนบทสส 2021 ที่เห็นนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำตะโกนะครับเป็นสะพานที่มีความสวยงามมากมีการทาสีสวยสดงดงามนะครับสามารถจะข้ามแล้วก็ ปั่นจักรยานช้าๆเพื่อชมความงามของแม่น้ำปากตะโกได้ ตอนนี้ความสวยงามมากเลยนะครับขึ้นบนสะพานเนี่ยสองฝั่งจะเห็นป่าโกงกางเต็มไปหมดเลย อีกสักครู่นะครับจะถึงสามแยกวิทยาลัยประมง ด้านหน้านี่คือสามแยก วิทยาลัยประมงให้เลี้ยวขวาไปประมาณ 7.6 กิโลเมตร ถ้าเลี้ยวซ้ายไปปากน้ำหลังสวนนะครับ นี้เราถึง วัดถ้ำบางน้ำจืดนะครับ ด้านขวาคือศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านท้องครก เลี้ยวซ้ายเข้าเกาะพิทักษ์แล้วนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ท่าเทียบเรือสู่เกาะพิทักษ์นะครับ อันนี้เรากำลังเข้าสู่ท่าเทียบเรือสู่เกาะพิทักษ์ซึ่งนักปั่นจะต้องแวะเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันที่นี่นะครับ
จะต้องมาเช็คอินกับไวน์ของเรา
ต้องมาเช็คอินที่จุดนี้ด้วยนะครับ เป็นหมึกวาย เป็นโมเดลหมึกวายนะครับ การปั่นฟิน กินลม ชมเลเสน่ห์เลโกนะครับ เราจะหยุดพักที่ท่าเทียบเรือสู่เกาะพิทักษ์ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ที่เด่นชัดก็คือหมึกวายนะครับ เป็นโมเดลหมึกวายที่สามารถจะมาถ่ายภาพเซลฟี่กันได้ด้วย เราแวะที่ท่าเทียบเรือเกาะพิทักษ์เพื่อทำกิจกรรมและถ่ายภาพเซลฟี่กับหมึกวายแล้วนะครับ เราจะเดินทางต่อไปยัง ชายหาดทะเลปากน้ำหลังสวน เพื่อไปยังจุด เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรจำลอง ออกจากท่าเทียบเรือเกาะพิทักษ์แล้วนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเพื่อตรงไปชายหาดปากน้ำหลังสวน ไปยังจุดเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรจำลอง จืด
สวยป่ะ
ด้านซ้ายมือนะครับจะมีสุสานหอยล้านปีของชุมพรก็มีอยู่ครับเหมือนกันที่อำเภอหลังสวน ขณะนี้เรากำลังผ่านถนนที่มีความสวยงามมากที่สุดสายหนึ่งของอำเภอหลังสวนนะครับ
ปึ้ม นักท่องเที่ยวเมื่อ
นักท่องเที่ยวที่ผ่านถนนสายนี้นะครับ จะต้องแวะลงมาเพื่อถ่ายภาพกับจุดต่างๆ บริเวณนี้กัน เรากำลังมุ่งหน้าไปยังหาดแหลมสนนะครับ
ไอ้ตรงนี้เป็น 99
ถ้าตรงไปนะครับคือไปปากน้ำหลังสวนเลี้ยวขวาเข้าอำเภอเมืองหลังสวน เลี้ยวซ้ายไปยังชายหาดปากน้ำหลังสวนนะครับ เพื่อไปยังจุด แวะ เซลฟี่ก็คือที่ เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรจำลอง ขณะนี้เรามาถึง เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรจำลองที่ชายหาดปากน้ำหลังสวน เพื่อแวะพัก และก็ถ่ายภาพเซลฟี่ทำกิจกรรมนะครับ เมื่อเราแวะที่เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรจำลองชายหาดปากน้ำหลังสวนแล้วนะครับ เราก็จะออกจากจุดนี้เพื่อปั่นกลับไปยังจุดเริ่มต้นของ กิจกรรมปั่นฟินกินลมชมเลเสน่ห์เลโก เมื่อออกจากเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรจำลองชายหาดปากน้ำหลังสวนแล้ว เราจะมุ่งหน้าไปยังจุดเช็คอินจุดที่ 4 ที่วัดธรรมถาวร ขากลับนะครับ เราจะต้องผ่าน ศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านท้องครก
ถูกไหม
ถ้าตรงไปนะครับจะเป็นวิไลประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แต่ถ้าซ้ายมือจะเป็นหาดอรุโณทัย ขณะนี้เส้นทางย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นจะต้องผ่านสะพานแดง ที่ข้ามแม่น้ำปากตะโก ขวามือ เป็นวิไลประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นี่คือสะพานแดง ข้ามแม่น้ำปากตะโก ที่เป็นสะพานที่มีความสวยงามมาก
ที่โด่งดังในโลกโซเชียล
เป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลมาก จะเห็นป่าโกงกางเต็มไปหมดทั้งสองฝั่ง ถ้าเลี้ยวขวาไปยังหาดอรุโณทัย เลี้ยวซ้ายไปยังวัดธรรมถาวร ก่อนถึงวัดธรรมถาวรเราจะต้องข้ามทางรถไฟก่อน ขณะนี้ถึงวัดธรรมถาวรซึ่งเป็นจุดเช็คอินจุดที่ 4 เพื่อลงไปแวะทำกิจกรรม และถ่ายภาพเซลฟี่ เมื่อออกจากวัดธรรมถาวรแล้วให้เลี้ยวซ้าย เพื่อตรงไปยังจุดเช็คอินที่ 5 วัดชลธีพฤกษาราม
ไป อีก7 กิโลเมตร 096
อ่ะท้ายวิ
อืม
วัด
เมื่อถึงสี่แยกแล้วให้เลี้ยวขวาไปทาง วัดชลธีพฤกษารามเพื่อชม ป่าโกงกาง100 ปีด้วย เมื่อถึงป้ายวัดชลธีพฤกษารามนะครับให้เลี้ยวขวาเข้าไปทางไปป่าโกงกาง ตำนาน100 ปี เราเดินทางมาถึงวัดชลธีพฤกษารามเพื่อชมสิ่งที่สวยงามภายในวัดอย่างเช่น เจดีย์ที่ก่อสร้างจากโลหะทั้งองค์ รวมทั้งยังมีป่าโกงกาง100 ปีที่อยู่ใกล้กับวัดให้พวกเราได้ชมกันด้วย นี่คือจุดที่ 5 วัดชลธีพฤกษาราม ซึ่งจะมีอาคารต่างๆที่สวยงามมากสามารถจะ แวะ เพื่อทำกิจกรรมและถ่ายภาพเซลฟี่ได้หลายจุดด้วยกัน จุดนี้คือสถานที่จำลองสังเวชนียสถาน4ตำบล ของพระพุทธเจ้า สมปรารถนาเมื่อสักการบูชาสังเวชนียสถาน4ตำบล ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติลุมพินีวัน สถานที่ตรัสรู้พุทธคยา สถานที่แสดงปฐมเทศนาพาราณสี และสถานที่ปรินิพพานนครกุสินารา ภายในวัดชลธีพฤกษาราม นอกจากเราจะได้ชมป่าโกงกาง100 ปีแล้ว เราจะยังได้มีโอกาสได้สักการะ พระบรมธาตุ ซึ่งสร้างจากสแตนเลส แห่งเดียวของภาคใต้ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยง ไปยังศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่หาดอรุโณทัย อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร เมื่อออกจากวัดชลธีพฤกษารามให้เลี้ยวซ้าย ไปยังหาดอรุโณทัย ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการปั่นฟินกินลมชมเลเสน่ห์เลโก วัดชลธีพฤกษารามให้เลี้ยวขวาเพื่อชมหมู่บ้านโบราณ ของปากตะโก
หมู่บ้านชาวจีนโบราณ
หมู่บ้านชาวจีนโบราณปากตะโก บริเวณสามแยกเราจะพบกับลุงบินโฮมสเตย์ซึ่งเป็น โฮมสเตย์เก่าแก่ของชุมชนชาวจีนปากตะโก ก่อนจะถึง หาดอรุโณทัยศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้น เราจะต้องผ่าน ชุมชนโบราณของบ้านปากตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
ซึ่งชุมชนนี้จะมีศาลเจ้าจีน
ซึ่งชุมนี้จะมีศาลเจ้าเก่าแก่ของชาวจีน ซึ่งคนในพื้นที่ต่างให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ขณะนี้เรากำลังผ่านตลาดซาเล้งซึ่งเป็นตลาดนัดชุมชนของชาวปากตะโกเพื่อยังไปยังจุดเริ่มต้นก็คือ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ริมหาดอรุโณทัย
จะ เราจะมาจบตรงนี้ใช่ไหม
จุดสิ้นสุดของการปั่นฟินกินลมชมเล เสน่ห์เลโก ที่กำลังจะจัดขึ้น